สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรโดยปุ๋ยน้ำแพนต้าโกรตาพ่อใหญ่สำลิดค่ะ
ครับผมพี่ปิ่มวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
น้องเป้กลางแจ้งกลางแดดบนหัวเรา
อ่า
อยู่ที่สวนทุเรียนค่ะที่ไหนคะน้องเป้จังหวัดอะไรเอ่ย
อันนี้อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับพี่ปิ่มอยู่จังอ่าอำเภอแก้งคอครับผม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามาเยี่ยมชมอ่าคุณแม่ท่านหนึ่งที่เขาใช้ปุ๋ยน้ำไฮโดรโกมาสี่ห้าปีแล้วอ่า
ใช่ค่ะ เรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแพนต้าโกเลย
ครับผม
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าใช้แล้วผลผลิตดกจริงๆ
อือฮึ
ยิ่งใช้กับทุเรียนเพราะว่าทุเรียนคือรายได้หลักของคุณแม่
ใช่ครับ
คุณแม่บอกว่ามันเห็นความแตกต่าง
อือฮึ
ใช้กับไม่ใช้เราเลยมาสอบถามดูค่ะว่าใช้แล้วเป็นยังไงเพื่อเอามาเป็นประโยชน์และแชร์ข้อมูลดีๆให้กับเกษตรกรครอบครัวแพนต้าโกของเราค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ วันนี้แปลกหูแปลกตากันหน่อย น้องเป้คะตอนนี้เราอยู่กับแม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แววตาค่ะ แววตาลองจำนงจ้า
ครับแม่อยู่จังหวัดใดครับตอนนี้
จังหวัดชัยภูมิจ้า
จังหวัดชัยภูมิตอนนี้ปลูกอีหยังครับ
ปลูกทุเรียน
แม่ปลูกจักไร่ครับผม
รวมๆกับประมาณยี่สิบไร่
อ๋อยี่สิบไร่เลยทีเดียวครับ
จ้า
แม่ปลูกพันธุ์อะไรบ้างคะทุเรียน
เอ่อหมอนทอง ทองลิ้นจง ทองดำ หลงลับแล
อืม
เอ่อมูซันชิง
ว้าว
ก้านยาว
ว้าว
มีกระดุมทองน้ำ
อยากรู้ว่าสายพันธุ์ไหนแซ่บที่สุด
อ่ะ
เขาจังสิเอามาปลูกต่อแม่นบ่ครับ
บ่แม่นให้ให้เกสรรวมกันน้ำ
อ๋อ
แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใส่คือกัน
อ๋อ
ครับ
ก็มีมีของมาผสมผสานใส่อีก
ครับผม
มีตัวยาที่ดีอีก
อืม
ครับ
ค่ะ ตั้งแต่น้องเป้ตั้งแต่เราเดินเข้ามาก็เจอตั้งอะไรนะก้านยาว
ครับผม
ที่เรายืนอยู่นี่ก็คือต้นต้นทุเรียนต้นนี้พันธุ์อะไรนะคะแม่
ค่ะนี่หมอนทองค่ะ
หมอนทองซึ่งดกมาก
อืมหมอนทองครับ
อันนี้แม่ก็เตรียมเก็บเกี่ยวได้แล้วเนาะ
จ้า จ้า เพราะว่าใช้แพนตาโก
รอแค่สุกใช่ไหมคะ โอ้
อ่
อืม
ดกจริงๆแม่
า ค่ะแพนตาโก เป็นยาที่บำรุงทั้งรากทั้งใบลำต้น แล้วก็
ครับ
ค่ะ
หน่วย
ค่ะ
หน่วยครับผม
อ่า เนื้อทุเรียนสิได้หวานมันเนื้อละเอียด
ครับผม
อ๋อ
เออก็เพราะแพนตาโก
อืม
แล้วแม่ใช้ยังไงบ้างคะเวลาให้ปุ๋ยแต่ละทีแม่ผสมอะไรยังไงฉีดเวลาไหนบ้างคะแม่
อ๋อไม่ได้ผสมอะไรคือแพนตาโกเพียวๆเลย
อืม
ไม่ได้ผสม ของเขาดีจริงๆ
ผ
ไม่ต้องผสมอะไรเลย
ครับผสมน้ำฉีดได้เลย
ค่ะ
ผสมน้ำฉีดได้เลยค่ะ
ค่ะแม่ฉีดวันหนึ่งช่วงไหนคะแม่
ครับ
อ๋อฉีดตอนเช้าเช้ามืด
อืม
อืมเช้ามืด
อืม
จ้า
อาทิตย์หนึ่งแม่ฉีดกี่ครั้ง
ฉีดอาทิตย์ละครั้งก็พอ
อ๋อ
ถ้าของเขาดีอย่างนี้อาทิตย์ละครั้ง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ต่อไปก็สิบห้าวันครั้งหนึ่ง
ผม
ค่ะ
อืม
แม่ปลูกทุเรียนมาหลายสายพันธุ์แสดงว่าผลผลิตต้องเยอะอันนี้แม่มีตลาดรองรับไหมคะ
อ๋อตลาดรองรับนี้คือไม่พอขาย
โอ้
อืม
คนมาจองถึงที่ทั้งชาวบ้านก็จองจากกรุงเทพนนทบุรีก็มาก็มาหลายทาง
ครับ ครับผม
ค่ะ
บอกได้เลยว่าไม่พอขาย
ไม่พอขายจนเราปลูกเพิ่มหรอไปบ่พอขายเนี่ย
อืม อา
ผลผลิตครั้งหนึ่งได้ประมาณกี่ตันเรียกตันได้คะแม่
อ๋อตอนตอนนี้ผลผลิตยังบ่ออกหลาย เพราะว่าที่ต้นมันใหญ่ๆนี่ก็บ่ยังบ่หลาย
ครับ
ก็พอได้ใช้ก็ได้ปีละสี่ห้าแสนอยู่
โอ้ ปีละ สี่ห้าแสน
จ้า
เป้เราต้องมานี่อีกแล้วเราไปหลายที่
<chuckles>
เออก็ได้
<chuckles>
ครับ
ก็ได้เยอะได้ปีละสี่ห้าแสนอยู่เพราะว่าลูกค้านี่ผู้ใดได้กินได้ซิมแล้วเพิ่นก็สิติดใจแล้วก็กลับขึ้นมาของเก่าอีก
ครับผม
เนี่ย
อืม
เออ
เท่าที่สอบถามมาเพื่อนบอกว่ารสชาติที่นี่อร่อยกว่าภูเขาไฟอีกเหรอคะแม่
เป็นหนึ่ง
ยืนหนึ่ง
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าแพนต้าโก
อืม
เอ้ยบำรุงเนื้อทุเรียน
ครับ
ค่ะ
บำรุงใบบำรุงทุกอย่าง พอทำไปแล้วได้รสชาติ
ค่ะ
อืม รสชาติดี
อืมรสชาติดี
เห็นว่ารสชาติดีกว่าภูเขาไฟอีกเพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีเราใช้อินทรีย์เป็นทุเรียนที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ไม่ไม่ใช้ใช้อินทรีย์ ใช่
รสชาติมันเลยจะเอกลักษณ์ของมันเนาะแม่เนาะ
ใช่
ครับ
ถ้าเสริมก็คือปุ๋ยคอกตามดินธรรมชาติ
แม่
ครับ
แล้ว
ใช้ปุ๋ยคอกใช้ปุ๋ยขี้วัวขี้หมูขี้ไก่หรืออะไรคะแม่
ใช่ใช่ ใช่ ขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ธรรมชาติ
อ๋อ
แต่ว่าส่วนมากก็แพนต้าโก
ค่ะ
อืม แพ้แล้ว
ขาดไม่ได้เลยคือแพนตาโก
ขาดไม่ได้เลยแพนต้าโก จะทำให้ใบเขียว
อันนี้เรียกว่า แฟนพันธุ์แท้ของแพนตาโก
ครับ
ใช่
เลย
จะทำให้ใบเขียวสดอยู่ตลอดเห็นไหมไม่มีใบเหลืองเลย
ครับผม
ค่ะ
ขนาดออกลูกแล้วใบก็ไม่โทรมใบก็เขียวสดอยู่หมดใช้มาที่เริ่มได้ผลผลิตก็ใช้มาประมาณห้าปี
ครับผม
ห้าปี
แสดง
ก่อนใช้เป็นยังไงคะแม่ก่อนมาใช้ผลผลิตแม่เป็นยังไงเอ่ย
ก่อนก่อนใช้นี่ผิวจะไม่เหลืองเข้ม จะสีจืดหน่อย
ค่ะ
อืม
พอมาใช้แพนต้าโกนี่สีจะเหลืองเข้มเหลืองสดเลย
ค่ะ
เนื้อจะละเอียดหวานมัน ลูกค้ากินก็ติดใจ
ค่ะ
แซ่บเวอร์บางคนก็บอกอร่อยสามโลกนี้
นี่
เอ
<chuckles>
อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องเป้ช่วงนี้เรามีเกษตรกรทักเข้ามาในแฟนเพจเราเยอะมากเหมือนกันสำหรับเทคนิคการปลูกทุเรียนหรือแบบใช้แพนตาโกแล้วจะเป็นยังไงเกี่ยวกับทุเรียน
ครับ ครับ ครับ
ใช้แพนตาโกกับทุเรียนแล้วแตกต่างจากใช้อย่างอื่นยังไงแล้วผลผลิตทุเรียนที่ได้มันจะเป็นยังไงคะแม่อันนี้ให้ฝากให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆที่รับชมอยู่
อ๋อฝากฝากกับเกษตรกรนะจ้าดีอีหลีของเพิ่นน่ะนะเชื้อราก็บ่เป็นไฟ
ครับ อืม
จ้า
ทอปธอราก็บ่เข้า
ครับ
อืม
รากก็บ่เน่า
อืม
อืม
แต่ว่าอย่าอย่าไปใส่หลายเกินประมาณ
อือฮึ
ค่ะ
ของเพิ่นดีบ่ต้องใส่เยอะ
ครับผม
ค่ะ
นิดเดียวใส่ซ้อนต่อเป้ก็ได้ แต่ทุเรียนน้อยน่ะนะพ่นยาม
อืม
ค่ะ
มื้อเช้าแต่เช้า
อืม
อืม
แต่เช้ามืด ตามโคนต้นน่ะก็อย่าไปถอนไปนั่นให้ตัดหญ้าเอาบ่บ่จำเป็นก็อย่าไปโลก
เอา
ดีอีหลีของของเพิ่นเนี่ยลูกค้าก็ติดใจ เพิ่นก็ว่าแซ่บ
อยากชิมบ้างแล้วล่ะแม่
เอาแต่ แต่ก่อนก็บ่แซ่บปานนี้เพิ่นว่าจั่งซี้บัดทีนี้พวกเจ้าใส่หยังยายแวว
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าแพนต้าโกเพิ่นนั่นเด้คือบอกมาใส่เขาก็บอกเพิ่นว่าจั่งซี้หวานมันเนื้อละเอียดสีเหลืองเข้ม
อืม
กินแล้วอายุยืนพุ่นเด้
<laughs> แม่มีเบอร์โทรอะไรไหมคะ
มีจ้าศูนย์เก้าสามสามสี่ห้าหนึ่งสามหกเก้าจ้า
จ้าสมมุติว่ามีเกษตรกรหรือลูกค้าท่านไหนชมอยู่สามารถโทรมาจองทุเรียนแม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
<chuckles>
ถ้าพอ <laughs>
อ๋อ อันนี้เขามารับเองที่สวนไหมคะหรือแม่ต้องเอาไปส่ง
ไม่ได้ไปส่ง
โอ้โห
มาที่สวน ไม่ไม่ไม่ใช่มารับ
ดีจังเลย
คือมาซื้อไปกิน
ครับผม
อืมวันนี้จะมีให้พวกหนูได้ชิมไหมคะ
เพราะว่าทุเรียนที่นี่โลละสองร้อย
โอ
อ๋อ
้แพงกว่า
จ้า
ภูเขาไฟ
แต่ แต่ว่ารับรองว่าคุณภาพดีกว่าแน่นอน
จ้า
วันนี้มีให้พวกหนูได้ชิมไหมคะแม่
อาจจะมี
อาจจะมี <laughs> ยังไงฝากเกษตรกรทุกท่านติดตามอีพี
เออ ครับ
ต่อไปด้วยว่าเราจะไปสัมภาษณ์เกษตรกรท่านไหน ปลูกอะไรอยู่สำหรับวันนี้ขอบคุณแม่แววนะคะ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ